ผมกูเป็นไง ผมกูหล่อยัง จัดว่าดี <laughs> สวัสดีมากครับวันนี้เราอยู่กันที่ Hammerhead เช่นเคยครับสำหรับวันนี้เรามีรีวิวหมวกกันน็อกให้ชมกันเหมือนเดิมครับกับ TORC T3 จากอเมริกาเลย เอาละครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี้หมวก TORC รุ่น t3 จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตัวหมวกเนี่ยเขาจะมี Goggle แต่ว่า Goggle นี้เราต้องซื้อต่างหากนะมันจะมีมันต้องซื้อแยกนะครับเดี๋ยวผมรีวิว Goggle ทีหลัง แล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูพร้อม Goggle อะไรเงี้ยแล้วก็บอกลงราคาอะไรกันทีหลังนะครับตอนนี้เอาแค่หมวกเอาเรื่องหมวกอย่างเดียวก่อนหมวกเขาเนี่ย อ่าดูโดยรอบดูโดยรอบมันจะประมาณนี้ลักษณะนี้ลักษณะนี้อ่ะ นี่นี่ สีก็จะมีสีเดียวนะครับสีนี้เป็นสีดำล้วนตัวหมวกจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูดูที่เว็บเว็บทางเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดสีคือมันเยอะมากนะแต่ว่า มีแค่สีนี้สีเดียวที่ TORC Thailand นำเข้ามาถ้าคุณต้องการมันก็คือถ้าคุณต้องการสีอื่นๆมันก็จะไม่มีนะในไทยก็จะมีแค่สีนี้นะครับเอ่อพีคหมวกด้านบนนี้จะมาจากโรงงานเรียบร้อยไม่ต้องซื้อเพิ่มใดๆนะครับติดมาเลยเรียบร้อยตัวหมวกเนี่ยอ่ะคุณดูนะ ช่องลมผมจะไม่นับแล้วกันว่ามันมีกี่ช่องเพราะมันเยอะมาก ช่องลมทั้งหมดจะเป็นแบบตะแกรงจะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับตรงนี้ตรงปากนี้นะฮะเลื่อนมาด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงเหมือนกันนะครับด้านล่างเป็นตะแกรงเหมือนกันมีทั้งล่างนี้อีกนี่ตรงนี้อีกนะฮะเป็นตะแกรงเหมือนกัน ดังนั้นอากาศ flow ยิ่งกว่า flow อีกคุณนะครับเดี๋ยวเลื่อนไอ้ goggle นี้มาก่อนนะ อ่ะนวมด้านใน เฮ้ยลืมบอกเปลือกหมวกเป็นเอ่อ composite shell นะครับ คือ composite shell มันคือส่วนผสมของหลายๆวัสดุนะครับอยู่ในหมวกตัวนี้น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เองตัวหมวกเปล่าๆนะตัวตัวนี้คือไซส์ L มันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าเป็นไซส์ M จะหนักน้อยกว่านี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะคุณนวมด้านในจะเป็น
Okay.
anti mycobacteria นั่นคือนั่นคือ anti bacteria นั่นแหละแล้วก็เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรด้วยส่วนด้านล่างตรงขอบนวมนี้เป็นหนัง พี วี ซี นะฮะนี่จะดูพรีเมียมนิดนึงจะดูพรีเมียมนิดนึงรอบๆนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับมาตรฐานของหมวกเป็น เป็นเป็นถ้าเกิดเมืองนอกเอาเมืองนอกก่อน เป็น DOT นะครับทั้งยุโรปเป็น อี ซี อี DOT นี่คืออเมริกาประเทศไทยเป็นมอกนะครับที่ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ที่ที่เกาหลีกับที่จีนก็มีมาตรฐานในประเทศของเขาหมวกตัวนี้ก็ได้รับรับมาตรฐานนั้นเหมือนกันในประเทศของเขานะครับ ดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่ามันปลอดภัยนะฮะแน่นอนสายรัดคางเป็นแบบ Double D Ring หรือ ดี ดี Ring นั่นเองสีแดงสวยงามนะฮะมั่นคง ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนตัวหมวกนะเดี๋ยวผมหยิบ goggle มาให้ดู Goggle นี้เอ่อกล่องอยู่ไหนอยู่นี่ นี่กล่อง Goggle เป็นแบบนี้ ชื่อว่า โม โมฮาวีโมฮาวี นะครับโมฮาวี Goggle ของตรงรุ่นเรียกว่ากิ่งทองใบหยก ออกแบบมาเพื่อรุ่นนี้เลย แต่สมมุติว่าคุณจะไปใส่กับรุ่นอื่นใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ ตัวนี้ใส่กับตัวนี้เอ้ยใส่กับรุ่นนี้ จะเข้าขากันที่สุดนะครับ เอาแค่รอบๆนี้ก่อนนะฮะตัว Goggle จะมีโลโก้ TORC อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ช่องระบายอากาศ รอบๆนี้ส่วน ด้านในนะฮะเป็นขอบฟองน้ำเป็นฟองน้ำไอ้ฟองน้ำตัวนี้มันทำหน้าที่เวลาคุณสมมุติว่าตัวตัว Peak เนี่ยคุณถอดออกใช่ไหมแล้วเวลาคุณใช้ใช้แว่น goggle คุณยกแว่นขึ้นไปไว้ด้านบน มันก็จะไปอยู่ค้างอยู่ตรงนี้พอค้างอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่มีฟองน้ำพวกนี้ หมวกคุณก็จะเป็นรอยถูกไหม นอกจากนั้นไม่ใช่แค่กันรอยที่หมวกแล้วยังมากันลม ที่ไม่ให้เข้าไปในลูกตาของคุณด้วยเวลาใส่เข้าไปมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่ผมใส่กับแว่นเลยนะเห็นไหมนี่มันจะเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้ นะฮะมันจะกันหมดเลย จมูกคุณ อันนี้คือคือเอาตีต่างว่ามันอยู่อยู่อยู่ในหมวกเรียบร้อยนะจมูกคุณจะอยู่ด้านนอกเห็นไหมครับ
Okay.
พอจมูกอยู่ด้านนอกหายใจออกมาเรื่องฟงเรื่องฝ้าอะไรมันก็จะไม่มีถุงถุงใส่ goggle ต่างหากเผื่อคุณจะพก goggle ไปแยกไปต่างหากเวลาไปทริปไปอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ สำหรับคนใส่แว่นเห็นไหมครับนี่ผมใส่เข้าไปเวลาใส่แว่นใส่ได้ ใส่คัดทับแว่นเข้าไปเลยใส่ได้นะครับและที่สำคัญตรงจุดนี้ผมชอบมาก ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม จะมีแถบยาง เว้นระยะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คุณอาจจะสงสัยเอ๊ะแถบยางไว้ทำไม แถบยางตรงนี้มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไร วัสดุมันจะหนืดๆนิดนึง พอไปใส่เวลาไปใส่อยู่กับหมวกอะ มันจะรั้งแต่ละจุดไว้ไม่ให้สายสายตัวนี้มันยืดอย่างบางคนเขาเขาใช้หมวกเนี่ยเขาเอา goggle ใส่ไว้แบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ถอดออกเลย สายมันก็จะตึงอยู่แบบนี้ตลอดเวลานึกออกไหมครับพอมันตึงอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดไม่มีไอ้แผ่นยางพวกนี้ สายมันก็จะยืดมันทำให้ไม่รัดหมวกไม่ให้รัดหน้าเรามันมันก็จะไม่แน่นใช่ไหมพอมีตัวจุดนี้มันก็รั้งมันก็จะรับน้ำหนัก การดึง ไว้แต่ละจุดของมัน ทำให้หมวกเอ้ยทำให้สายรัดไม่ยืดเฟี้ยว จัดว่าแจ่มคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูผมใส่ให้ดูแต่เดี๋ยวใส่แบบไม่มี goggle ก่อนแล้วกันใส่แบบไม่มี goggle ก่อน นี่นะฮะ ใส่ลงมาเลย อ่ะประมาณนี้แบบนี้ใส่แว่นได้ไหม ไม่มีประเด็นใส่ง่ายแล้วก็ถ้าเกิดคุณจะใส่แว่นแบบที่มันเป็น เป็นแว่นกันแดดมันก็จะเท่อีกแบบหนึ่งนึกออกไหมนะไม่ได้เท่อีกแบบหนึ่งอันนี้ผมมองบอก feeling ก่อนใส่แค่นี้นะเอาแค่นี้รัดคองรัดคางสมมุติว่ารัดเรียบร้อย มัน ผมมองว่ามันใส่สบายนะ ใส่สบาย น้ำหนักไม่บะน้ำหนักไม่หนักมาก ใช้ได้เลยนะครับมุมมองมองเห็นเนี่ย เหมือน มีแค่ช่วงนี้ช่วงนี้แค่นี้ ที่มันมาบัง วิสัยทัศน์แต่มันตรงเนี้ย นอกจากมองเก วัดความเร็วของรถแล้วเนี่ยแทบจะไม่ไม่มีผลไม่มีประเด็นอะไรเลยตรงนี้สำหรับมุมมองอื่นๆที่มองถนนมองรถด้านข้างด้านหน้าด้านอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้หมด นะครับสวยงามมองเห็นครบหมด คือมันไม่มีอะไรมาบังวิสัยทัศน์เลยแหละว่างั้นว่าง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมถอดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ goggle ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับเรียบร้อยนะฮะใส่ goggle แล้วหน้าตาหมวกจะเป็นแบบนี้นี่คุณดู โคตรเท่ goggle เขาก็จะมีหลากหลายสีเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่ามีกี่สีนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเลยด้านหลัง goggle นี้เป็นแบบนี้นะปรับได้ปรับ ปรับระยะได้เผื่อใครต้องการแน่นมาก หลวมหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อยกขึ้นได้ง่ายๆอะไรเงี้ยก็ทำได้ไม่มีปัญหานะฮะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปให้ดู แบบแบบใส่ goggle อยู่แล้วนะใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยถ้าใครจะใส่แว่นสมมุติว่าใครจะใส่แว่นคุณก็ต้องไปเคลียร์ว่าเคลียร์ตัวเองก่อนเลยว่าคุณจะใส่แว่นแบบไหนและ ต้องถอด peak ออกก่อนไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราจะยกไอ้นี่ขึ้นไปด้านบนมันก็ต้องถอด peak ออกก่อนไม่งั้นมันก็จะติด peak มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้พอใส่พอใส่ goggle เข้าไปแล้วค่อนข้างกว้างนะผมผมมองว่าปกติ goggle แบบนี้มันจะมันจะมุมมองแคบเพราะว่ามันจะมี มีมีฐานมีอะไรขอบขอบอะไรเงี้ยพวกนี้บังหมด แต่ตัวเนี้ยกว้าง แทบจะไม่มีปัญหาเลยแทบจะมองเห็นเหมือนกับเมื่อกี้เลยเหมือนกับที่ตอนใส่แบบไม่มี goggle นะ แล้วก็เรื่องจมูกเรื่องการหายใจเรื่องปากเรื่องการพูดจาอะไรเงี้ยทำได้ดีทำได้คล่องหมดไม่มีปัญหานะครับนี่ประมาณนี้อ่ะผมหมุนให้ดูผมหมุนให้ดู ประมาณนี้ประมาณนี้คุณอ่ะเดี๋ยวถอดก่อนนะ โอเคโอเค ทีนี้ราคานะฮะราคาจะอยู่ที่หมวกอย่างเดียวหมวกอย่างเดียวราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทแต่ถ้ามี goggle ด้วย goggle อย่างเดียวแยกกันนะหมวกอย่างเดียว goggle อย่างเดียว goggle อย่างเดียวคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สองอย่างนี้รวมกันจัดโปรโมชั่นอยู่ จะลดไป หนึ่งพัน บาท นะครับเหลือเท่าไหร่วะ ถ้าสองอย่างรวมกันจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทลดลงไปเลย หนึ่งพัน บาทซื้อพร้อมกันคุ้มกว่านะฮะ goggle เลือกได้เลยมีหลากหลายสีมีหลากหลายสีแต่แต่ผมรู้สึกว่าสีเนี้ยมันค่อนข้างจะเข้ากับหมวกมากที่สุดแล้ว เผื่อบางท่านลดสีดำอ่ะประมาณนั้นแหละลดสีดำสีดำเงาดำด้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ goggle มันก็มีหลายๆหลากหลายสีเผื่อคุณจะไปใส่กับอย่างอื่นด้วยก็ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะไซส์จะมีตั้งแต่ S จนไปถึง เอ็กซ์ แอล นะครับสำหรับหมวกรุ่นนี้เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ TORC Thailand ไม่ได้เอานำเข้ามานะฮะทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ TORC t3 นะ t3 มันจะมี ที วัน T อะไรของเขาแหละแต่ตัวเนี้ยคือ t3 ทั้งหมดน่าจะประมาณนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ช่องทางด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับเข้ามาหน้าร้านมาลองได้ไม่ซื้อไม่ว่านะ เข้ามาลองก่อนอยากเจอผมเข้ามาเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่ใน YouTube ฝากกด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็กดไลค์นะฮะคอมคอมเมนต์อะไรว่าไปเลยอยากดูรุ่นไหน หรือว่า มีปัญหาอยากสอบถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจหมวกกันน็อกเข้ามาเลยครับ Hammerhead ครับ สวัสดีครับ
ครับ